สนใจไหม ลองต้องลองนะครับเนี่ยถ้าคุณเข้ามาแล้วครบ 3,825 คะแนนนะฮะเท่ากับคุณมี1หุ้นส่วนและสามารถทำงานขยายเครือข่ายแบบง่ายๆกับ joinAndCoin ผมคิดว่าไม่มีการตลาดที่ไหนที่มันง่ายกว่านี้อีกแล้ว บริหารงานแค่2ทีมเริ่มต้นแนะนำคนแค่2คนรู้จักไหมคน2คน ถ้ารู้จักคน2คนรวยได้แต่ถ้ารู้จักคนน้อยกว่า2คน กลับไปพิจารณาตัวเองเนาะ <laughs> เพื่อนไม่ครบแล้วนะครับสมมติพูดเล่นนะ สมมติว่าเราแนะนำนะไม่กำหนดระยะเวลาด้วยเพราะของเราบอกแล้วว่าไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องทำยอด ไม่ตัดโค้ดคุณทิ้งเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คุณแนะนำมามีซ้ายเกิดขึ้น1ขวาเกิดขึ้น1และก็ซื้อสินค้าครบ 3,825 คะแนนเหมือนกับคุณแบบนี้นะบริษัทจัดให้คุณซ้าย1แต้มขวา1แต้มแบบนี้ภายใน48ชั่วโมงคุณรับไป1,000ง่ายไหม คือถ้าคนเรายังกินข้าวสารอยู่ยังซื้อน้ำมันน้ำปลายังซื้อเวซ่าซันซิลมาม่าอยู่นะรวยได้ครับ แต่ถ้าใครไม่กินข้าวสารอีกแล้วไม่เป็นไรไม่อาบน้ำไม่ถูสบู่ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าใช้สิ่งเดิมๆที่นี่เป็นห้างที่ 60% เมื่อกี้คืนกลับไปให้คุณส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญกว่านั้นนะสมมุติว่าคนนี้นะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะมารู้มาเข้าใจระบบเข้าเรียนรู้ด้วยถูกใจผลิตภัณฑ์นะครับไปแนะนำต่อซ้าย1คนขวา1คนของเขานะครับคนนี้ก็ไปแนะนำซ้าย1คนขวา1คนด้วย เมื่อกี้เรามีซ้าย1ขวา1เรารับ 1,000 เขามีซ้าย1ขวา1แบบนี้เขาก็รับอยู่ที่ 1,000 เหมือนกันนะคนนี้รับ 1,000 คนนี้รับ 1,000 แต่ที่ผมบอกว่ามันสวยงามคำว่าเครือข่ายก็คือเครือข่าย คนนี้ไปแนะนำคนนี้ไปแนะนำเราเองอาจจะไม่รู้จักว่าสี่คนนี้คือใครผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่เพศอะไรนะครับความรู้เท่าไหร่เขาไม่ถามแล้วนะซื้อสินค้าครบ 3,825 คะแนนก็รับไปมีซ้าย2ขวา2เกิดขึ้นนะครับโดยที่เราไม่รู้จักอ่ะแบบนี้นะครับแสดงว่าเรารับไปอีก 2,000 ภายใน48 ชั่วโมง ง่ายขึ้นไหม สวยงามไหม มันน่าสนุกครับและเราแนะนำเขาแนะนำนะทุกคนแนะนำมันเป็นธรรมชาตินะครับก็คือมาไม่เท่ากันสมมติว่ามาซ้าย8ขวา5แบบนี้นะครับคือจับคู่ได้จ่าย ถ้ามาซ้าย8ขวา5เราจับได้5คู่เราก็จ่ายไปก่อน 5,000 นะครับเหลือ3ตั้งรอไว้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับฝั่งนี้มาทีละ1จ่ายไปก่อน 1,000 แต่สมมุติว่ามา3ถ้ามา3แบบนี้นะ ก็จับคู่ได้3คู่คุณรับไปก่อน 3,000 แต่เขาบอกว่าวันละต่อ1หุ้นส่วนเนี่ยไม่เกิน 15,000 บาทต่อวัน นะครับ 1,000 ต่ำสุดนะสูงสุดซ้าย15ขวา15คุณก็รับไป 15,000 นะครับทุกๆวันถ้าเกิดมาทุกวันแต่ถ้าเกิดว่า15คนซ้าย15คนขวายากไหม บางทีบางคนบอกว่าไม่ยากคนที่ทดลองแล้วทำแล้วนะคนที่สัมผัสแล้วบอกไม่ยากแต่ผมบอกว่าถ้าซ้าย15ขวา15ต่อคนบางทีมันต่อวันบางทีมันยาก แต่คุณต้องมองในอนาคตผมบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตที่มันเกิดขึ้นนะครับอีก3ปีข้างหน้าของคุณคุณเริ่มธุรกิจจากวันนี้ได้เลยแต่คุณลองปูพื้นฐานของเครือข่ายของคุณให้ได้สัก3ปีถ้ามีองค์กรเกิดขึ้นแบบนี้ฝั่งซ้ายองค์กรเกิดขึ้นแบบนี้ฝั่งขวา ทุกคนเดินเข้าไปซื้อคนละ 2-3 คะแนน 4-5 คะแนน 10 คะแนน 20 คะแนน 100 คะแนน รวมกันทุกคนซื้อนะไม่จำเป็นต้องเป็นคนคนเดียว เราไม่ได้นับที่คนเรานับที่คะแนนถ้าคะแนนทุกคนซื้อรวมกันครบ 3,825 คะแนนทั้งซ้ายและขวาคุณรับไปอีก 1,000 แบบนี้ง่ายขึ้นไหม ง่ายขึ้น คุณไปซื้อคอนเกตหลอดหนึ่งรู้สึกว่า10 บาทคะแนนอยู่ที่1คะแนน มีหมดเลยเดินเข้าไปนะเมื่อกี้ถ้าใครเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้ดูฝั่งซ้ายมือของคุณเดี๋ยวเดินกลับออกไปลองเข้าไปดูคำว่า PV นั่นแหละคือคะแนนทุกอย่างมีคะแนนหมดและถ้าซื้อรวมกันแบบนี้นะองค์กรของคุณเยอะแบบนี้ที่เขาหลั่งไหลเข้าไปในห้างถ้าเกิดว่าเข้ามาในห้างของคุณแล้วก็อยู่ภายใต้เครือข่ายของคุณเนี่ยรวยได้ไหมแบบนี้ และถ้าซื้อรวมกันนะ 3,825 คะแนน2ครั้งเราก็จ่ายคุณ 2,000 แต่วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาซื้อรวมกันนะ 3,825 คะแนน15 ครั้งต่อวัน คุณก็รับไปวัน 15,000 15,000 15,000 15,000 ทุกวันเลย นะคะแนนรวมกันนะ มันง่ายมากถ้าคุณเข้าใจนะครับและถ้าเกิดว่าคุณรับ 15,000 15,000 ทุกวันเนี่ยเดือนละเท่าไหร่ 450,000 บาทต่อเดือนพี่คิดว่าจ่ายเข็มๆหน่อยพอเหลือไหม คือจ่ายประหยัดประหยัดหน่อยเวลาควักออกมาจ่ายให้ลูกให้หลานมือสั่นๆเทาๆหน่อยเนี่ย พอจะเหลือเข้าธนาคารบ้างนะเดือนละ 400-500 แล้วหลายๆคนนะรับ 450,000 บาทตอนนี้ไม่ใช่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรจับต้องไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากพิสูจน์นะครับให้ผู้ที่แนะนำคุณมาวันนี้ไปเปิดให้ดูเลยของเราเปิดเผยทุกอย่างอยากรู้อะไรรู้อยากรู้อะไรเปิดให้เห็นรายได้ที่เขาได้เป็นแบบนี้มีเยอะมากหลายคน นะครับตอนนี้ และเป็นของคุณด้วยนะครับที่สำคัญกว่านั้นนะเมื่อกี้เราจ่ายไปแล้วนะนับ ให้คุณอีกนะเก็บนับให้คุณนะจากคนนี้คนนี้คนนี้นะนับทั้งองค์กรเลยครบองค์600ทางฝั่งซ้าย600ทางฝั่งขวานะครับ คุณก็ขึ้นตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดคุณจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้นะคุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเมื่อครบ600ซ้าย600ขวาบางคนกรีดยางอยู่นะก็โทรไปบอกพี่มารับตำแหน่งด้วย ขึ้นตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดแล้วเฮ้ย คนกรีดยางเป็นผู้จัดการได้ด้วยเหรอไม่มีความรู้เขาไม่ถามครับเมื่อมี600ซ้าย600ขวาเขาไม่ถามเลยว่าวุฒิอะไรความรู้เท่าไหร่นะครับเขาเอาที่จำนวนในการซื้อคุณเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดได้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ความรู้ไม่ต้องเยอะ แต่ขอให้เข้าใจก็พอแล้วนะครับและนับต่อจาก600ซ้าย600ขวานะไม่ต้องลงทุนเพิ่มไม่ต้องลงทุนซ้ำไม่ต้องรักษายอด นะไม่ต้องทำยอดด้วยนะครับนับจาก600เป็น601 602 603ไปถึง 1,800 ทางฝั่งซ้าย 1,800 ทางฝั่งขวาคุณรับตำแหน่งที่2นะครับเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด นะครับตรงนี้ค่าตำแหน่งมีครับค่าบริหาร 4.5% ของยอดขายทั่วประเทศนะครับเนี่ยสูงสุดนะ 4,200 ซ้ายขวานับต่อมาจาก 1,800 นะไม่ต้องลงทุนซ้ำด้วยและที่สำคัญไม่ใช่คุณคนเดียวทั้งองค์กรอ่ะ ทั้งองค์กรของคุณทั้งซ้ายและขวาแนะนำนะเป็นของคุณหมดถึง 4,200 ซ้ายขวานะครับคุณก็ขึ้นตำแหน่งสูงสุดก็คือ President หรือประธานฝ่ายการตลาดทีนี้เนี่ยเมื่อคุณขึ้นตั้งแต่ตำแหน่งแรกเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นองค์กรของคุณทั้งซ้ายและขวาตรงนี้แล้ว ใครก็แล้วแต่ที่ซื้อ จอยแอนคอยไปเปิดที่ไหนก็แล้วแต่มีคนเดินเข้าไปซื้อเดินเข้าไปซื้อไม่เกี่ยวกับเราเลยนะครับ 4.5% เรารับด้วยดีไหมแบบนี้เห็นไหมอีกหนึ่งช่องทางมันมาเองนะครับตรงนี้ manager นะครับผู้จัดการรับ1เท่าตรงนี้3เท่าตรงนี้7เท่าสมมุติว่า 4.5% นะคำนวณมาแล้วตรงนี้ได้ 10,000 ตรงนี้ก็ 30,000 ตรงนี้ก็ 70,000 ไม่เกี่ยวกับวันละพันถึง15,000เหมือนเดิมอีกหนึ่งช่องทางนะแล้วก็เยอะแยะมากมายเมื่อคุณมาถึงตรงนี้มีทั้งท่องเที่ยวมีทั้งโอ้ยเยอะมากนะครับเดี๋ยวให้ผู้แนะนำของคุณเนี่ยเคลียร์อีกทีหนึ่งนะครับแต่ผมบอกว่าโอกาสเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เดินเข้ามาใน joinAndCoin นะครับ หลายๆคนนะรวมทั้งผมด้วยที่ได้รับโอกาสแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ถ้าคุณเข้ามานะฮะ แล้วคุณมาร่วมสร้างเครือข่ายกับเรามาทำความเข้าใจกับมันนะครับแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะแค่ไม่กี่วันใช้เวลาที่เหลือจากการทำงานประจำของคุณนะเข้ามาศึกษาดูมาร่วมกันสร้างเครือข่ายไปแนะนำคนนะครับคนเหล่านั้นจะเป็นผู้บริโภคหรือว่านักธุรกิจจะมาทำเป็นธุรกิจก็แล้วแต่นะครับผ่านช่องทาง จอยแอนคอยนะครับ คุณก็จะมีรายได้กับที่นี่นะเห็นไหมเราไม่มีสินค้าขายอย่างเดียวสินค้าเป็นหมื่นๆรายการแต่ว่าเรามีโอกาสขายด้วยแปลกไหม มีที่ไหนบ้างที่ขายโอกาสให้กับคนคนจนคนไม่มีความรู้แต่มีความทะเยอทะยานอยากจะรวยเรามีโอกาสให้เรามีหลักสูตรให้คนที่มีอาชีพอยู่แล้วแต่ไม่มั่นใจว่าอาชีพของเราจะมั่นคงหรือเปล่านะครับผมขอใช้คำพูดว่าที่นี่คืออาชีพที่มั่นคง เพราะเป็นอาชีพซื้อถ้าขายผมไม่รู้นะ เพราะถ้าขายจะได้กำไรสักพันต่อวันเนี่ยขายเยอะไหม ไม่รู้จะมั่นคงหรือเปล่าหยุดขายก็จบแต่ที่นี่ซื้อแล้วสร้างองค์กรซื้อนะองค์กรเข้ามาซื้อเข้ามาซื้อเข้ามาซื้อมันไม่จบอ่ะมันไม่จบแสดงว่ามั่นคงจริงไหมเป็นอาชีพที่มั่นคง เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับถ้าคุณมีอาชีพอยู่แล้วมาหาอาชีพเพิ่มอีกอาชีพหนึ่งนะครับบางคนบอกไม่มีเวลา คุณไปเดินห้างคุณต้องใช้เวลาไหม แล้วต้องลาออกจากงานไหม ไม่ต้องที่นี่ก็เหมือนกันเราเป็นรูปแบบของห้างคุณไม่ต้องไปลาออกจากงานเอาเวลาเดิมที่คุณเข้าไปเดินซื้อนั่นแหละเอามาที่นี่แทนมาศึกษาเรียนรู้กับมันนะครับแล้วเงินก็จะเป็นของคุณนะเพราะฉะนั้นถ้าเขาซื้อผ่านแบบนี้นะ คุณสร้างเครือข่ายเครือข่ายคุณซื้อเครือข่ายคุณไปสร้างต่อหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะผ่านระบบของ joinAndCoin รายได้ก็จะเข้าบัญชีของคุณอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ยิ่งองค์กรคุณยิ่งเยอะรายได้คุณยิ่งเยอะยิ่งองค์กรคุณยิ่งเยอะรายได้คุณยิ่งต่อเนื่องแบบนี้ไม่มีวันสิ้นสุดเลยไม่มีวันหยุดเลย ดีไหมครับ ชอบไหมครับเอาไหมครับ อย่าลืมถามผู้แนะนำนะเพราะว่าโครงสร้างของเรามันง่ายมากนะครับรูปแบบ การสร้างรายได้ง่ายไม่ซับซ้อนเนี่ยนะคุณอยู่ตรงนี้สร้างทีมฝั่งซ้ายขึ้นมาสร้างทีมฝั่งขวาขึ้นมาทีมของคุณเข้ามาเดินซื้อกินซื้อใช้ซื้อจ่ายหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะเดินเข้ามาสู่ระบบของ joinAndCoin นะครับแค่ผ่านระบบ joinAndCoin เนี่ยคุณก็จะมีรายได้เข้าอย่างต่อเนื่องไม่ว่าลูกค้าหรือว่าคนเก่าสมาชิกเก่าของคุณเข้ามาซื้อปุ๋ยซื้อแปรสาซื้อมาม่าซื้อ เรื่องราวของสุขภาพอะไรก็แล้วแต่คุณก็มีรายได้เพราะถ้าคนเก่าซื้อ ผมถามว่าคนก่อนเนี่ยถ้ามาลงทุนกับคุณเนี่ยเป็นหุ้นกับคุณเขายังกินข้าวไหม เขายังซื้อแฟซ่าไหม ถ้าเขายังกินยังใช้ของเดิมๆอยู่แสดงว่าเขาก็เป็นลูกค้าของคุณตลอดไปคุณก็มีรายได้อย่างต่อเนื่องหรือถ้าคุณมีคนใหม่เข้ามานะครับคนใหม่เข้ามาสั่งใหม่กับคุณคุณก็มีรายได้แบบนี้ไม่มีวันสิ้นสุดสำหรับ joinAndCoin นะครับถามผู้แนะนำของคุณได้เลยนะวันนี้เขาคือหวังดีกับคุณที่สุดเลยผมขอบอกทุกคนนะที่เดินเข้ามาใหม่วันนี้นะครับและที่สำคัญผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยปรบมือให้กับคนที่แนะนำคุณมาในวันนี้หน่อย เขาคือคนที่หวังดีกับคุณที่เห็นแล้วว่าคุณนี่แหละ คือคนที่ใช่ เขาก็เลยแนะนำแต่เราปฏิเสธอยู่นานวันนี้เห็นโอกาสแล้วนะหยุดปฏิเสธแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันนะครับและเข้ามาเรียนรู้ในระบบของ ที่ผู้แนะนำคุณบอกนะครับว่าวันไหนของ ทีมงานนะครับวันนี้นะเราจะมีรายได้อย่างต่อเนื่องกับที่นี่และมีรายได้มหาศาลกับที่นี่ได้ด้วยการตัดสินใจของเราเท่านั้นอยู่ที่การตัดสินใจอย่างเดียวนะครับและที่สำคัญผมบอกมาเมื่อกี้นะน่าจะเข้าใจ เรื่องของยุค 4 ยุคและน่าจะเข้าใจยุคเครือข่าย3ยุคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธเครือข่ายและอย่าปฏิเสธ ขายตรงนะครับเพราะ joinAndCoin ไม่ใช่ขายตรงแต่มันเป็นซื้อตรงนะมันง่ายกว่านะครับทีนี้คุณจะลงกี่หุ้นส่วนก็แล้วแต่นะเพราะว่าคนหนึ่งเนี่ยต่อ1บัตรประจำตัวประชาชนนะคุณจะมีเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับเราให้ได้ไม่เกิน15หุ้นส่วนไม่ถึงแสน คุณลงทุนไม่ถึงแสนแต่เป็นหุ้นส่วนกับห้างทุกๆห้างที่เกิดขึ้นเนี่ยคุ้มไหม น่าลงทุนไหม ลงทุนเสร็จและทำการตลาดอย่างเดียวไม่ต้องสนใจแล้วเรื่องสินค้าเรื่องสาขาเรื่องอะไรนะเขาจัดการเองหมดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะลงนะครับถ้าคนลง1หุ้นส่วนเนี่ยใช้เงิน 6,100 นะครับเงินปันผลยังไม่มีแต่รองรับรายได้ของคุณวันละ 1,000 ถึง 15,000 บาทต่อวันนะครับลง3หุ้น ใช้เงิน 17,400 ภายใน 48 ชั่วโมงคุณรับไปก่อน 1,000 บาท นะและรองรับรายได้ของคุณในอนาคตวันละ 4,000 ถึง 45,000 บาทต่อวัน นะครับ7หุ้นส่วน 40,000 ภายใน 48 ชั่วโมงคุณรับไปก่อน 5,000 บาท รองรับรายได้ของคุณในอนาคตวันละ 12,000 บาทถึง 105,000 บาทต่อวัน และสูงสุดไม่เกิน15หุ้นส่วนก็คือ 85,200 บาท 85,200 บาทถ้าเกิดว่าคุณฝากธนาคารผมไม่รู้ว่าปีละเท่าไหร่นะได้ดอกแต่มาฝากที่นี่ภายใน48 ชั่วโมงคุณรับไปก่อน 17,000 น่าลงไหม รับไปก่อน 17,000 นะลงทุนไป 85,200 เนี่ยและรองรับรายได้ของคุณและลูกและครอบครัวของคุณในอนาคตเนี่ยวันละ 32,000 บาทถึง 225,000 บาทต่อวันแล้วลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตลอดชีวิต นะครับ วันนี้นะ หุ้นของ joinAndCoin เป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่ไม่มีวันเสื่อมมูลค่าของคุณและครอบครัวของคุณนะโดยแนวคิดของบุคคลท่านนี้ท่านดร.สมชายอัจฉริลหานะสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาบริหารและก็เป็นคนที่ทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเครือข่ายหรือว่า MLM คนที่ 9 ของโลกคนเป็นหมื่นเป็นแสนล้านคนน่ะแต่ทำไมมีคนที่วิเคราะห์และวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้แค่ 9 คนในโลกนี้ แสดงว่าเขารู้จริงไหม เชื่อได้ไหม ระบบมันมั่นคงจริง สำเร็จปริญญาเอกเนี่ยทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะและเป็นคนแรกของเอเชีย สรุปว่าท่านรู้จริงก็เลยจัดระบบแล้วเพื่อทุกคนจริงๆนะครับหลายๆคนได้รับมาตรงนี้นะรางวัลที่เราได้รับเยอะแยะเห็นไหมรางวัลนวัตกรรมการตลาดแนวใหม่ซึ่งไม่มีใครคิดขึ้นมาในโลกนี้นะครับรางวัลผู้ที่สร้างอาชีพที่มั่นคงรางวัลนักบริหารเครือข่ายยอดเยี่ยมรางวัลที่ทุกคนเลยนะวันนี้จะเห็นโอกาสหรือไม่เห็นโอกาสก็แล้วแต่แต่ควรที่จะภาคภูมิใจกับคนไทยคนนี้และกับบริษัทของคนไทยนะครับก็คือรางวัลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประเภทองค์กรดีเด่นที่สนับสนุนเครือข่ายสร้างรายได้และเครือข่ายคนดีนั่นเองนะครับรางวัลนี้มี700กว่าบริษัทที่ทำแบบเครือข่ายแต่บริษัทเดียวที่ได้รับก็คือ Joy and Coin ครับ เพราะฉะนั้นจงภาคภูมิใจนะแล้วก็เรื่องของสื่อต่างๆนะวันนี้คุณทำงานสะดวกมากแค่คุณเข้าใจนะไปเปิดดูนะทีวีนะครับถามผู้แนะนำนะเยอะแยะมากมายของเราออกรายการนะครับไม่ว่าจะต้องช่องทางทีวีเคเบิลทีวีนะครับทางช่อง5ททบ5นะคุยข่าว10 โมงเช้าจะเป็นโฆษณานะแต่ว่าช่องอื่นๆเนี่ยเราจะมีเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวนะเนี่ยหลายช่องมากนะครับเส้นทางนักขายชี้ทางรวยนะครับท้าลองท้ารวยนะครับคุยข่าว10 โมงเช้าเนี่ยทุกวันศุกร์จันทร์ถึงศุกร์นะครับ นะแล้วก็ คือวันนี้ เราเป็นกระบอกเสียงให้กับคุณนะคุณสามารถทำงานง่ายมากนะถ้าไปกรุงเทพนะครับ ปัจจุบันมีสาย544 183แล้วก็35นะครับเราสกรีนทั่วคันเลยเต็มคันเลยนะครับแล้วมันจะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเป็นโฆษณาเคลื่อนที่ให้กับคุณนะถ้าคุณเดินเข้าไปขึ้นสายเนี้ยปั๊บนะครับคุณก็บอกเพื่อนที่นั่งข้างๆได้เลยเนี่ยบริษัทฉัน อยู่ข้างรถเลย แล้วก็จะถามว่าเอ้าแล้วโอกาสทางที่เป็นไปได้ที่ไม่รู้จบเนี่ยมันอะไรเขียนแผนเลย บอกเลย นะครับเป็นโอกาสให้เขาไหม เราเปิดโอกาสให้เขาได้อีกทีนึงนะครับ ทำให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นทำให้คนมีสุขภาพที่ดีขึ้นเนี่ยไม่น่าอายเลยจริงไหม จะอายทำไมอ่ะทำให้คนรวยนะครับเนี่ยเราสกรีนไว้นะทั้งคันน่ะนะครับเป็นโอกาสที่ดีๆที่ไม่รู้จบนะและก็หลายช่องทางมากนะในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับมีครบหมดนะไม่ว่าคุณจะดูทางไหนนะ และถ้าใครต้องการสไลด์นี้นะยินดีนะครับเอาไปดูได้เลยนะครับ